แค่รู้สึกว่ามันคือต้องทำอะถ้าไม่ทำเราก็พลาดโอกาสนี้ไปแค่นั้นเองเราก็บอกว่าอย่างน้อยมันต้องได้อะไรสักอย่างจากการมาทำดีกว่าไม่ไม่ลงมือทำเลย
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บต้าห์อู๋นะครับในเรื่อง Century of Love รับบทเป็นซานครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอรรถกันพลนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นวีครับ
อยากให้ลองแบบว่า character แบบใน character ดูแนะนำอะไรเงี้ย
ครับ
ได้ไหม
ยากนะฮะอยู่หน้าเซตยังยากเลยฮะตรงนี้อ่ะลองดูหนึ่งสองสาม
ครับผม สวัสดีครับผม ผมวีนะครับผมกรกวีครับผมชิดสมบูรณ์ครับ
สวัสดีโอชิซานที่ไม่ใช่ซันตาคลอสแฮ่อะไรอ่ะ
โอ้ยอยากเป็นกวางเรนเดียร์เลย
เอ้ยโอ้ย
เออ
เออ
แฮ่
อะไรแล้วเนี่ย
เออ
ครับ
เอออ่ะดูเหมือนแบบว่า character เมื่อกี้จะแบบว่าอย่างของของออฟโรดก็คือจะแบบเหมือน drop energy ลงมาแค่นิดเดียวแต่ต้าอู่คือนิ่งไปเลย
ไม่หรอกครับจริงๆ
ไม่หรอก
แล้วแต่ situation
มันมันมันแล้วแต่ situation จริงๆมันค่อนข้างยากหูจะให้ผมโดดเป็นตัวละครยังทำไม่ได้ต้อง
อ่ะแล้วแต่อ่า อืม
ต้องฝึกฝนอีกเยอะ
ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างซีรีส์เรา on air ไปแล้วเรียบร้อยเนาะหลาย อีพีแล้วด้วย
อืม ครับ ครับ ก็เดินทางมาจนถึงแบบว่าเกินครึ่งเรื่องแล้วเกินครึ่งเรื่องแล้วมันก็จะได้เห็นถึงรสชาติที่มันแบบเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ
เกิดขึ้นเรื่องแล้ว
แบบอะไรที่แบบว่าคิดไว้แบบว่าจะเป็นอย่างนั้น
เฮ้ย
มันไม่ใช่ไง
ก็เราไปได้ดีนะ
กำลังไปได้ดีแต่ว่ามันถูกขัดด้วยสิ่งอะไรก็ไม่รู้เข้ามานะครับผมนั่นแหละครับผมซีรีส์ของพวกเรา
อ่าดีใจด้วยครับแบบเสียงตอบรับแบบว่าดีมากอะไรเงี้ยแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ดูชอบกันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม เออ
เราดีใจนะที่จริงๆแล้วมันเป็นด้วยความที่มาเป็นละครหลังข่าวอะ
ใช่
แล้วมันเป็นเรื่องที่สอดแทรกความดินเนียนเข้าไปในเป็นความวายแล้วมันคือละครหลังข่าวที่เป็นวายเลยนะ
อ่าใช่
ผมรู้สึกว่าเออดีใจที่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายรับรับได้แล้วสนุกไปกับมันเนาะไม่ได้มองว่าเออมันมันไอ้นี่มัน
อืมอืมอืม
มองว่ามันน่ารักดีก็โอเค
ครับผมแล้วก็ได้มีการอ่านคอมเมนต์รู้สึกว่าแบบได้รู้สึกเห็น gap generation ที่แบบว่าคนได้มาดูซีรีส์เรื่องนี้แล้วเออ
โตไปกับซาน
โตไปกับซานด้วยแล้วก็ได้เห็นถึงความรักคือเปิดเปิดกว้างไปเลยอ่าครับได้เห็นคอมเมนต์หลายๆคนที่เนี่ยเปิดให้คุณยายดูเลยเนี่ยยายก็แบบ
ใช
ไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างงี้
่ ใช่
เหรอ
ใช่
ใช่โอเคครับก็ประมาณนั้นครับ
เออเหมือนจะเป็น feedback แบบใหม่ที่คาดไม่ถึงปะสำหรับแบบกลุ่มคนกลุ่มใหม่เลยเนาะ
ไม่ ไม่
กลุ่มใหม่เลย
ต้องเรียนกราบสวัสดีคุณย่าคุณยายด้วยนะครับวันนี้น้องต้าอูมาแต่ก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
เออแต่มันก็ดีใจเนาะ
ดีใจดีใจครับ
อืม
ยังไงก็เราดีใจที่มันแมสคือเราเราเราก็ไม่ได้แบบว่ามีแค่มีแค่ผู้คนที่แบบผู้ใหญ่ดูเนาะเรารู้สึกว่าคนที่ดูอ่ะสนุกไปกับเรื่องราวของมันบางคนบอกหุยมันเบียวว่ะ
เออเออ
มันเบียวมากเลยอะแบบอะไรขนาดเนี้ยแต่มันชอบเพราะมันสนุกมันมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำออกมาง่ายนะที่มันเบียวแล้วมันสนุกแบบเนี้ยมันเป็นเสน่ห์มากเลยอะ
แต่คนก็ชอบอยู่ดี เออ อ่า
คือมันทำออกมามันไม่ได้แบบอุ้ยต้องไปไอ้นี่กับมันแต่มันกลายเป็นว่าทุกคนดูแล้วสนุก
ใช่เพราะว่ามันเนื้อเรื่องมันแบบเข้มข้น
ใช่
เนื้อเรื่องมันดีพุ่มกับแบบภาพสวย
ใช่
ทุกอย่างมันส่งเสริมหมดเลยครับ
ใช่
อะอย่างในขณะที่ทุกคนแบบว่าแซวบอกว่ามันเบียวมากๆสำหรับเราอะไรในเรื่องที่เรารู้สึกว่าโหมันเบียวเกินกว่าที่เราคาดไว้อีกอะไรอย่างเงี้ย
เยอะ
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 อย่างผมที่มันจะมีซีนหนึ่งที่แบบว่าอุ๊ยเจ็บปวดแล้วกลิ้งตกเตียงอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ
เฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
เออ
ผมว่ามันเหมือนเราดูสมัยละครแต่ก่อนที่ตบแล้วกลิ้งตกบันไดอ่ะเข้าใจบ้ามันเป็น feel แบบนั้นโอ้ยซึ่งในคนแต่ก่อนมันรู้สึกนะมันแบบอุ๊ยอะไรขนาดนั้นวะ
อืม
อะไรขนาดนั้นวะ ซึ่งมันมันเบียวแต่มันสนุกแล้วซึ่งมันเกิดขึ้นกับเราแล้ว
มันเกิดขึ้นกับ ต้าอู่แล้ว เกิดขึ้นกับต้าอู่แล้ว
แล้ว ที่ที่ที่เกิดขึ้นกับเราคือณตอนนั้นเราแสดงไปโดยที่เราแบบรู้สึกไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นอะเรารู้สึกกับมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิด แบบนั้นเลย
อันนั้นอินพอไว้เหรอหรือว่า
ไม่ไม่ผมทำตามทำตาม direction หมดเลยครับ
direction ครับผมก็คือจริงๆตกข้างเตียงไม่ได้เราต้องแบบทรมาน
ตกข้างเตียงมันไม่เนียน
อืม
มันทรมานไม่พอมึง
มันต้องแบบ space มันมัน
มึงตกข้ามเก้าอี้มาเลยนี่เสียงผู้กำกับอย่างนี้
มันคือคือมันมันแค่ไปเตียงมันเล็กไป
อืม
ก็เลยต้องแบบ
ดิ้นใช่คือคนเก่งมาก
ดิ้นทุรนทุราย
ตกข้ามโซฟามาเลย
แต่ว่าตอนนั้นคือเชื่อ
ไม่เป็น
เชื่อเลย
เอาจริงๆไปหา ref มาจากไหนไอการแสดง acting ประมาณเนี้ย
ต้องถามคุณหวอนะ
เออ
ไม่ใช่ต้าอู่
อ๋อ
พี่หวอครับเราได้พี่หวอคือแบบว่าเขาแบบอยากให้มันเป็นประมาณนี้แหละ
อ่า
อืม
เราก็เลยแบบว่าเล่นขยายให้เขา
เออ
มันจะเป็นประมาณนั้นเลย
อืม
อ่ะคุณออฟโรดล่ะคะสิ่งที่คุณว่าเบียวจนแบบว่าโห
คุยคนเดียว
<laughs> คุณก็มีคุยคนเดียว
โอ้โหแต่ของหนูคนเดียวแบบคนเดียวเกินอ่ะ
คืออ่าของผมสิ่งสิ่งที่ที่เออผมว่าคุยคนเดียวแต่ว่ามันมันก็คงมีแหละพี่เคยคุยคนเดียวปะ
ไม่แต่คือเราคนเรามันมันจะบ่นคนเดียวสมมุติใช่ไหมเราบ่นคนเดียวเฮ้ยมันเซ็งว่ะแต่นี่แบบ กูต้องทำไม่ได้ แต่อันนี้มันจะแบบ ต้องทำไม่ได้
แบบ feel ปลุกพลังตัวเองอย่างเงี้ยป่ะ
ต้องเป็นมันจะ มันจะเป็น feel แบบปลุกพลังตัวเองแบบ
อ่า
ผมจะช่วยยายให้ได้
อืม
เงี้ยเข้าใจปะมัน
เออ
เออ
มันไม่มุ่งมั่นไงถ้าเราสมมติเล่นเบามันไม่ได้มันไม่มุ่งมั่น
ได้เบาแบบมุ่งมั่นได้จะช่วยยายให้ได้ มันกูต้องช่วยได้
feel มันก็เหมือนการ์ตูนอยู่เหมือนกัน
การ์ตูนนิดนึงมันเลยแบบมีความการ์ตูนแต่มันสนุกนะมันมันมันง่ายคือมันเลยกลายเป็นว่ามันเบาอ่ะหมายถึงว่าไม่ใช่แบบว่าอารมณ์เบานะมันเสพง่าย
ใช่ไหม อ่า
คนดูอ่ะผู้ใหญ่เข้าใจง่ายเลย
เฮ้ยห้องข้างล่าง ต้องมีศิลาห้าสีแน่
ใช่
เออ
อยู่ไหนวะ
ๆเฮ้ย
คิดดังๆเลยนะ
คุยเขาคุยคนเดียวเขาคิด
สงสัย
เขาคิดข้างดังคิดให้คนเห็น
เออ
สงสัย เสน่ห์เรายังแรงไม่พอว่ะ
อ่า
อะไรอย่างงี้
เนี่ย แล้วเราก็ตอบว่าแบบ
ไอเด็กบ้า
ทำไมก็ไม่รู้
ไอ้เด็กบ้าน
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยคิดคือคิดในหัวไม่ได้
เข้าใจปะ มันมันเลยมันเลยเป็นแบบเออน่ารัก แล้วมันมัน happen กับเราแล้วจริงๆเลยมันเป็นมัน มันอย่างเงี้ยแหละ
เออ
อีกนิดนึงจะไปเมโลดราม่าแล้ว
เออ
แต่อยากรู้เอารถมีแบบว่าเอามาแบบว่าติดไหมกับการที่แบบอยู่คนเดียวแล้วก็เราต้องทำให้ได้เหมือนกันในชีวิตจริงเป็นไหม
นี่คือความตั้งใจ
น้อยอ่ะ
ไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มี
ถ้ามีจะรู้สึก creepy นิดนึง กูจะต้องเก็บเสื้อผ้าให้เสร็จวันนี้
อ่า
มา <laughs> มาเลย
คือตอนตอนที่เราเล่นอยู่เราก็ต้องเป็นเป็น
ไม่แต่มันเป็นไปตามนั้นเลยเนาะอืม
เป็นไปตามนั้นคือเราไม่ได้มานั่งคิดว่าแบบมันจะรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแบบแต่ว่าในชีวิตจริงคืออาจจะอาจจะมีตอนที่เราเราเล่นแล้วก็
มันเป็นยังไง
ต้องให้ reference เห็นเห็นภาพอย่างเงี้ยแบบให้ให้ผู้กำกับบีบเพราะว่าผมบางทีผมไม่ get ว่าแบบการที่เราแบบพูด ออกไป มันคือต้องทำยังไงด้วยอารมณ์แบบยังไง
อืม
เพราะปกติไม่เคยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ทำหรือว่าไม่เคยทำไม่รู้อาจจะทำโดยที่ไม่รู้ตัว
อ่า
แต่ว่าเนี่ยพอมันเป็นบทหรือว่าเป็นอะไรใช่ไหมครับเราก็ต้องเป็น ตัวละครนะตอนนั้นที่แบบเราพูดออกมา เพราะฉะนั้นแล้วมันจะไม่ได้แบบผ่านการที่แบบว่าพูดให้คนอื่นรู้เหมือนมันพูดกับตัวเองแต่ว่ามันเป็นการ express ความคิดออกมา
อืม
ครับมันก็เลยนั่นแหละ มันเป็นสิ่งที่ ต้องให้คนคนอื่นช่วยอะในกองตอนนั้นอะจริง
เออเออเออเข้าใจได้เข้าใจได้แต่อย่างเราเอาเมื่อกี้เราพูดถึงมุมมองของแบบแฟนๆที่เขาดูแล้วมุมมองเราเองล่ะที่ได้ดูตัวเองในแบบบทบทบาทของเรื่องเนี้ยเป็นยังไงบ้าง
พูดสิ
ๆอ๋อเหรอ
เพราะเรามีแบบทำมี react รีอง react เวลาตอนดูฉากนั้นฉากนี้ด้วยใช่ไหม
อ๋อทำเลยอง
อืม
react
เออมีตอนได้ดู
อะไร
react อ๋อใน story อะนะ
ใช่
มั้ง
อ๋อใน story ใช่ไหมครับเดี๋ยวเขาเข้าถามไปทีเลยเขาไปกินลืมแล้ว
เออ ว่าได้เห็น
ดูตัวเองเล่นเป็นยังไงบ้าง
เออ
เออดูตัวเองเล่นเป็นยังไงบ้าง
เออ
เขินครับ
อืม
มันจะมี feel แบบว่าก็ดูตอนดูอ่ะคือแบบว่าบางทีก็
อืม
กรี๊ดลั่นห้องอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอ้า อะไรอย่างเงี้ยแบบมัน feel แบบว่า react กับกับ scene
อ่า
ของผมจะดูเองตัวเองแล้วก็วิจารณ์ตัวเองไปเพราะว่าผมผมเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่สมัยตอนฝึกร้องฝึกเต้นแล้วเราชอบแต่เต้นกับร้องมันจะแก้ได้ทันทีก่อนที่จะให้คนดูเห็นแต่ว่าเนี้ยมันแก้ไม่ได้ทันทีเนาะสิ่งสำคัญของการแสดงมากที่สุดคือการแสดงออก
อ่า อืม อืม
ด้านข้างใน
อืม
มันเลยมันเลยต้องมานั่งสังเกตจากผลงานเอาว่าเราพลาดอะไรตรงไหนไปตรงไหนถ้าเป็นเราในอนาคตที่จะปรับปรุงตรงไหนเพิ่มได้ตรงไหนลดได้อีกอะไรเงี้ยแล้วก็จะดูไปด้วยอะไรเงี้ยความพอดีการเล่าเรื่องของแต่ละซีน
อืม
การตีความยังไงการทำยังไงของเรื่อง dynamic อะไรก็จะนั่งนั่งจำ
อืม
แล้วก็ดูว่าสิ่งที่ตัวเองเล่นไปเป็นยังไงแล้วอนาคตมันจะไปปรับใช้ได้มากขึ้นมันได้เห็นภาพรวมมากขึ้น
อืม
มันก็จะดูวิธีการแสดงของตัวเองเอ้ยตอนนั้นมันนั่ง
อืม
recap เรารู้สึกอะไรอยู่วะทำไมถึงออกมาเป็นแบบนี้
อืม
อันนั้นเราคิดอะไรอยู่นะคิดแบบนั้นออกมาได้เป็นประมาณนี้นะแสดงว่าการแสดงงานต่อไปอ่ะ ต้องคิดยังไงและ
อืมอืม
อะไรคมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับเหมือนได้เห็นตัวเองได้เห็นผลงานตัวเองแล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่แบบว่าตอนณณตอนที่ถ่ายทำแบบแบบโดน brief แล้วแบบณตอนนั้นเราอาจจะยังไม่เข้าใจแต่ว่าพอเรามาได้มานั่งดู ช่องขนาดนี้แบบ
ดูหนูดู
เออพอได้มานั่งดูอ่ะเออว่ะเราเข้าใจแล้วว่ามันเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างนี้เราจะแบบเข้าใจตัวเองมากขึ้นได้เห็นภาพ
อืม
ของการแสดงของตัวเองมากขึ้น
อืม
แล้วก็เอาแบบไปปรับให้ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ครับครับ
อ่าตามนั้น
ใช
โอ้ย
่
เออแต่ว่ามันมีที่เล่นที่ดู แล้วรู้สึกว่าโอ๊ยอันเนี้ยเราน่าจะทำอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกนี้บ้างไหม
เยอะแยะ
เยอะอืม
คือมันเยอะมันเยอะไปด้วยความที่จริงๆแล้วอ่ะเราบางครั้งเราเราทำอะไรเร็วเนาะ scene by scene ก่อนหน้านี้เป็นไงตรงนี้เป็นไงตรงนั้นเป็นไงแต่ว่ามันมีรายละเอียดให้เราเล่นได้มากกว่านั้นอีกในแต่ละเรื่องในหนึ่งไลน์หนึ่ง อี พี สอง อี พี อะไรอย่างเงี้ยจริงมันมีเรื่องของ dynamic ของมันจริงเราพยายามแบ่งแล้วแหละแต่ว่ามันมันละเอียดกว่านั้นได้อีกกับการทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแค่สำหรับเรื่องนี้นะสำหรับผมนะแค่
อืม
feeling ข้างในอ่ะถูกต้องก่อนถึงผมถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วต่อไปมากน้อยในการปรับแต่งให้มันเข้ากับมุมองศาการเคลื่อนตัวนู่นนี่นั่นค่อยว่ากันต่อไปตรงเนี้ยเรื่องเนี้ย
ประสบการณ์แล้ว
อืม
ผมแค่รู้สึกกับมันแล้วเข้าใจการแสดงจริงผมโอเคแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ยอดเยี่ยมมากหกเต็มสิบผมโอเคแล้ว
อืม
สักวันหนึ่งแต่อย่างน้อยผมได้เห็นแล้วว่าเอออย่างน้อยเรามาหกนะเว้ยมาถูกทางแล้วค่อยว่ากันดีกว่าดีกว่าผมสามารถ acting ได้ยอดเยี่ยมแต่ข้างในไม่รู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ยผมขอให้มันผ่านตรงนี้ไปก่อนเพราะความโชคดีคือได้มาเจอพี่หวอด้วยอืมมันได้เจอข้างในได้อะไรมันได้เห็นอย่างน้อยได้รู้สึกอ่ะ
ค่ะ อืม
อืม
อืมแล้วแล้วจะได้ไม่ได้ต่อไปในอนาคตค่อยเอาไปพัฒนาต่อดี
นะมีอะไรอยากเสริมไหมคะ
ครับ
อยากเสริมไหมถ้าไม่เสริมพี่จะไปคำถามต่อไป
อยากเสริมคำถามว่าอะไรนะครับ <laughs> กูรู้กูรู้
คือฟัง ฟัง
กูรู้
ฟังเพลินเออ
ฟังเพลินเนาะ
เออ
เออฟังเพลิน
เออ เออ
สรุปว่ายังไงนะครับ
หมายถึงว่าดูแล้วมีสิ่งที่แบบอยากกลับไปแก้ไหมในบางฉากอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม ก็ไปทำอย่างนี้
อา
น่าจะทำอ่ย่างนี้นะ
หรืออาจจะยกตัวอย่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
ก็จริงๆจริงๆบางทีเรารู้สึกว่าความละเอียดนะครับผมความละเอียดของการเล่น
อืม
คือมันจริงๆพอเราไปย้อนดูดูดูผลงานในในทีวีอย่างเงี้ยแล้วก็
มันจะเพิ่งเห็น
เออเราก็จะเข้าใจเลยว่าเออว่ะจริงๆมัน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 มีจังหวะ gap ให้เราคิดก่อน
อืม
หรือว่าเออว่ะจังหวะนี้ dynamic มันแบบ feel ไปไปอย่างนี้แบบคือ
ใช่ อะไรคือที่ภูมิกับบอกว่ามึงต้องเห็นก่อนอะไรคือต้องคิดก่อนอะไรคือไม่รู้ก่อน
เออ ใช่ มันคือเหมือน feel แบบ detail หรือว่าเรื่องของประสบการณ์เรื่องของการแบบว่าวางแบบ positioning ยังไงแบบว่าตัวเองยังไงในการที่แบบว่าจัดท่าทางระเบียบตัวเองยังไงในการที่จะแสดงออกไปมันได้เห็นหมดเลยครับ
อืมอยากรู้ว่า work กับตัวละครกันแบบหนักหนากันแค่ไหนอะเรื่องเนี้ยกว่าจะออกมาเป็นแบบโห
โห
จริงๆต้องบอกว่าเรา work กันนานแต่นานในณที่นั้นอ่ะมันมันได้อะไรไม่ไม่มาก
อืม
เพราะว่าเราใหม่ด้วยอย่างผมเองอ่ะสำหรับผมนะพยายาม
อืม
ตอน work คือสามเดือนคือมันเครียดมาก
อืม
มันหาแก่นจับไม่เจอแม้กระทั่งวันเปิดกองวันแรกอะไรเงี้ยจนกระทั่งต้องบอกว่าพี่หวอเก่งมากพี่หวอก็ค่อยปูความเป็นซานลงไปแล้วเราค่อยจับทางกันเจอไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในซีนเพราะฉะนั้นในซีนมันเลยกลายเป็นว่ามันเลยเข้มข้นนะตรงนั้นเลย
อืม ครับ อืม
อืม
คือด้วยความที่พี่หวอผมว่า ในความที่ที่เขาแบบว่าเป็นคนพูดตรงๆหรือว่าอะไรเนี่ยผมว่าเขามีความแบบว่าใจดีแบบมากๆเหมือนกันคือเขาอาจจะค่อยๆเข้าใจในความแบบเป็นเป็นเป็นพวกเราว่าเรายังใหม่อยู่แล้วก็
อืม
เขาค่อยๆปูตัวละครให้เขาค่อยๆเหมือนค่อยๆหยอด
อืม
Data มาผ่านผ่านสไตล์พี่หวออะคำพูดของเขาอะไรเงี้ยมันแต่ว่ามันจะทำให้เราแบบเออว่ะมันคิดอย่างนี้ได้นี่หว่าหรือว่า range ของความคิดมันกว้างขึ้นกว่านี้ได้
ซึ่งนั่นคือวิธีการเตรียมตัวใน character ของพวกเรานั่นเอง
ครับ
แต่เห็นว่าเคยเห็นสัมภาษณ์หนึ่งที่บอกว่าเคยแบบ give up ไปเรียบร้อยแล้วกับการแสดง
ผม
ใช่ไหมอืม
ใช่ยกตอนแรกแบบเออเอาให้เสร็จแล้วกันแค่เสร็จก็พอเราคงทำได้ไม่ดีเท่าคนชาวบ้านเขาหรอกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ
ไม่ได้น้อยใจนะแต่รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเราเราใหม่ด้วยแล้วเราก็แบบถูกความคาดหวังมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมได้ยินเสียงคนรอบข้างว่าคนนู้นเก่งนะคนนี้เก่งนะเราเข้าใจเรารู้เราไม่ใช่ว่าเราไม่อยากเก่งแต่เราแค่รู้สึกว่า
อืม
เรายังทำไม่ได้เร็วๆนี้แล้วเราก็ได้ยินมาประมาณนั้นว่าแบบโอ้มันคงทำไม่ได้หรอก
อืม
เรารู้สึกว่าเออไม่ได้ยอมแพ้นะแต่วันนี้แค่แบบก็ต้องมันได้แค่เนี้ยจะทำยังไงอีกอะไรเงี้ย
อืม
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 มันก็เลยมีช่วงนึงที่รู้สึกเสียใจไปนิดนึงกับเรื่องแบบเนี้ย
อืม
อืม
แล้ว push up ตัวเองขึ้นมายังไงคะ
ผมก็แค่รู้สึกว่ามันคือต้องทำอะถ้าไม่ทำเราก็พลาดโอกาสนี้ไปแค่นั้นเองเราก็บอกว่ามันก็เหมือนครั้งที่ผ่านมาตลอดในชีวิตว่าสุดท้ายแล้วมันจะต้องให้อะไรสักอย่างหนึ่งกับเราเสมออะผมว่าอย่างน้อยมันต้องได้อะไรสักอย่างจากการมาทำดีกว่าไม่ไม่ไม่ลงมือทำเลยถึงแม้ว่าเออโอกาสมันมาแล้ววันนี้เรารู้ตัวว่าเรายังไม่พร้อมเรายังไม่ได้เก่งอะแต่เพราะมันต้องได้เรียนรู้อะไรสักอย่างแต่สุดท้ายมันก็ได้จริงๆไง
อืม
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 เรามี moment เหมือนพี่เขาไหม
โอ้ของผมของผมไม่มี
อืม
ไม่มีแบบว่าเออไม่อยากไม่อยากเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็น feel แบบว่าทำยังไงถึงจะถูกต้อง
อืม
ครับคือผมเหมือนประมาณว่าผมลองผิดลองถูกลองหาทุกวิถีทางแล้วแบบมันเหมือนมันปรับเข้ากับการทำงานแบบกับกองยังไม่ได้หรือว่าหาตัวละครยังไม่เจอสักทีนึงแบบ
อืม
อะไรมันคือที่ใช่หรือสิ่งที่เขาต้องการมันก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ต้องทำยังไงวะแบบเหมือนคนมันไม่รู้อ่ะพี่มันเหมือนแบบไม่รู้จริงๆอ่ะ
อืม
แล้วพอผมอะต้องเวิร์กช็อปทุกอาทิตย์เลยครับก่อนไปก่อนไปถ่ายซีรีส์ทุกวันจันทร์อังคารพุธวันอาทิตย์ผม
ระหว่างที่ถ่ายเราก็เวิร์กช็อปไปด้วย
ต้องเวิร์กช็อปตลอดเวลาบางทีเหมือนการการแบบว่าตัวละครคิดว่าแน่นแล้วยังไม่แน่นยังแน่นไม่พอเราต้องหาแบบมิติที่มันลึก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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับ
อืม ในขณะที่ผมก็แบบทำงานหนักเพราะว่าจันทร์อังคารพุธเราเล่นดราม่าจัดๆแต่ว่าพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราต้องไปถ่ายหนัง comedy อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
ของ จี ดี เอช มันเลยกลายเป็นว่าไม่มีเวลาพักผ่อนแล้วมันค่อนข้าง overload มากๆมันเลยต้องค่อนข้างใช้สมาธิกับวันวันหนึ่งเยอะมาก
สวิงไหมอะช่วงนั้นอะจากดราม่าจ๋าๆมาเจอแบบโห
อืม
comedy สุดๆอ่า
มันหมดพลัง มันหมดแรง
อืม
อืม
มันใช้สมองเยอะมากคือมัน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 ใช้สมองในการที่จะต้องเคลียร์ตัวเองเพื่อเข้าในซีนซึ่งทุกอย่างมันเร็วมาก
อื
ในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อเราถูกใช้ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ใช้ร่างกายหนัก
ใช่
ต้องพักผ่อนเขาจะบ่นตลอดเลยว่าปวดเข่า
ปวดเข่า
ปวดหลังโรถรถ
อาการแก่เหมือนกันนะ
ตรงนี้ลองลองดูหน่อยตรงลองดูตรงนี้พี่หน่อย
อืมเนี่ย พูดก็ปวดเข่าละ
เออ
เธอพูดก็เริ่มละ
นั่นแหละคือใช้ร่างกายคือเราทั้งสองคนใช้งานร่างกายหนักมากแต่พี่อู๋ผมว่าน่าจะหนักกว่าผมเยอะ
อืม
ไม่ใช่แค่ร่างกายใช้สมองทุกอย่างด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นแบบถ้าเราแบบมีแบบเครื่องดื่มดีๆ หรือว่าอะไรแบบ
อ่า
ร่างกายเนาะเข้าแบบ
เนาะ
ผมว่าน่าจะทำให้เราแบบน่าจะพอมีแรง
หรือช่วงนี้เนาะโรงบงโรงพยาบาลเนาะ
เออหรือว่าประกงประกันอะไรเงี้ย
อืม
เกิดอุบัติเหตุอะไรมาอะไรเงี้ยได้
อืมเราจะได้แบบอืมต้องขอบคุณที่ดูแลอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ต้องขอบคุณที่ดูแลหรือว่าแม้กระทั่งเครื่องดื่มอะไรอุ้ยกินแล้วแบบเฮ้ยทำงานแล้วคล่องเลยใช้สมองแบบ
ใช่
ได้ครับอยู่ๆก็ขายของเฉย
ขึ้นเบอร์ติดต่อ
ทำงานมาเยอะขอหาเงินบ้าง
เออใช่ครับก็ประมาณนั้นแต่พวกเราทั้งสองคนทั้งทั้งสองคนทำงานกันหนักมากๆเลย
อ่าเราชอบทำงานครับชอบมากและอาจจะเห็นอย่างนี้อย่าแบบพักใหม่
ถ้าทำงาน
ไม่
ไม่
ๆให้พักพักไหม
ไม่พัก
เอ้
อืม
ย
มาได้เลยครับเต็มที่
ใช่ครับ
เออ
สู้งาน
energy มันไฟแรงนะ
สู้งานสุด
ใช่สู้งานมาก
เออ ฉะนั้นอาจจะขึ้นเบอร์ติดต่อ
ครับ
ๆคุณปิ่น
คุณปิงด้วย อ่ะอ่ะเรื่องนี้ด้วยความที่อ่ะตัวของพระเอกของเราก็คือคุณรอความรักมาร้อยปีอยากรู้ว่าถ้าเป็นเราสองคนอ่ะจะรอไหม เป็นร้อยร้อยปีอย่างเงี้ย
ผมขอตอบก่อนผมไม่รอ
เออ
แล้วถ้าพี่อยากจะกลับมาหารถรถจะรอพี่ปะ
เออเออ
โห ถ้าเป็นพี่เหรอ
อืม
รอผมรอไปร้อยปี
อืม
ก็ต้องดูก่อนว่าเป็นพี่คนเดิมหรือเปล่า
โอ้
ถ้าสมมุติแบบพี่เปลี่ยนไปแล้วหรือว่าความรู้สึก
รอหรือเปล่าล่ะระหว่างนั้นน่ะเออ
มันต้อง
มาถือว่าผมเป็นพี่ซาแล้วผมต้องรอพี่อู๋กลับมาอะนะ
เออถ้าเป็นเราเราจะรอปะ
เออ
หรอ
เออคิดอย่างเงี้ยไม่รอ
ไม่ผมกำลังคิดอยู่เพราะว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมผมคิดแล้วมันไม่รอหรอก
เพราะว่ามันมันอย่างนี้พี่มันตอบยากตรงที่ว่า in detail แบบว่า
น้อยใจว่าแบบ
โอ้โหรอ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 
ได้สบายใจแล้ว
เออ รอ
ผมคงไม่รออ่ะ
อ๋อ
หมายถึงว่าถ้าเป็นในเรื่องไง
อ๋อ
เออ
เออแล้วแต่ถ้าผมเป็นผมรอผมกับชาติมาเกิด
แล้วแต่วาสนาอ่าพี่เชื่อในวาสนา พี่เชื่อในวาสนาและบุญ
ตายแล้วก็ถามรอมันไม่รอ
อาจจะคิดดูเรากลับมาเจอมันมี miracle กันนะ
รอวาสนา ใครจะไปรู้
แล้วพี่ไม่รออ่ะเออแต่มัน miracle อ่ะ
แต่ว่าอาจจะแบบ
มันอาจจะ miracle
เออ
ตอบไม่ได้
อันนี้ miracle หรือเปล่า
เออมันจะมันมันจะเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ใช่
อันนี้อาจจะเป็นปาฏิหาริย์ก็ได้ ที่แบบมาใน Last Cycle อะไรเงี้ย
ใช่เออใครจะไปรู้
เออเขาจะไปรู้พี่อยู่อาจจะอาจจะวางแผนมาหมดแล้ว
ใช่
แบบอยู่มาร้อยปีไหนขอดูเส้นเลือดหน่อย
ดูเส้นเลือดแล้วรู้เลยเหรอ
ดูเส้นเลือดแล้วรู้เลย
รู้เลยมันจะเห็นสีขาวๆขึ้นตามตัว
ขี้เกลือนั้น ขี้เกลืออะไรขึ้นที่ตัว
เคยขึ้นเคย เคยขึ้นที่กางเกงมาแล้ว
พูดทำไม
แซวเล่น
โอ้ที่แซวอู่เสียใจว่ะ
โอ
นี่เป็นเรื่องที่เจ็บปวดในหัวใจมาตลอดเวลาเรื่องขี้เกลือแล้วเขาเอามา
้
make fun
อ่า
ผม suffer กับเรื่องพวกนี้มากผมเป็นคนเหงื่อออกเยอะไงแล้วมันมันเป็นขี้เกลือง่าย
คือเอาจริงนะเขา
แล้วเราก็ไม่มีความมั่นใจในการที่จะไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเชื่อไหมเคยใส่กางเกงลายหินอ่อนอะไรแล้วมันรู้สึกว่าเป็นขี้เกลือกลายเป็นอะไรแล้วเราโดนล้อเรา suffer เอาเอา
อืม เออทั้งที่ที่จริงมันไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่แล้วเอารถเอามา make fun มันทำให้ผมรู้สึกเสียใจจริงๆ
ออฟโรดไม่เป็นคนอย่างนี้ลูก
เอารถทำไมทำแบบเนี้ย
ขอโทษครับพี่แต่เอาจริงนะเขาเป็นคนพูดเอง
เออ
<laughs> เขาเป็นคนไปพูดเองต่อหน้าแฟนคลับพี่เป็นคนพูดเองตอนรวมพล
พี่ไม่ได้พูดเลย แต่เรื่องเนี้ยเรื่องนี้พี่ไม่ได้พูดขึ้นมาเลย
เออโอเคโอเคอาแซวเล่น
เสียใจอ่ะจริงๆอันนี้พูดจริงๆ
อ่า
น้ำตาตกข้างในแล้วเนี่ย
เออ
โอเคเดี๋ยวผมซับไป
ต้องทำไง
มันซับไม่ได้หรอกมันตกในอ่ะ
ตกในเหรอ
เออ
ไหน
คุณต้องแปลงร่างเป็นจิ้งจิ้งจิ้งจอกเก้าหางเข้าไปแล้วแหละ
บอกใจพี่เขาหน่อยลูกเอ้ย
อย่ามัวแต่ท่องบทสวดอยู่เลย
เออ
เออหายแล้วมา หายดีกว่า
หายดีกว่า
ก่อนที่จะไปมากกว่านี้
ก่อนที่
ครับ
หายดีกว่า
จะไปมากกว่านี้ครับ
เอออ่ะอีกเรื่องหนึ่งอ่าจากจากรักไม่รู้ภาษามาเรื่องนี้เรารู้สึกว่าแบบการแสดงเราสองคนแบบว่าแข็งแรงเติบโตขึ้นแค่ไหนลูก
โหผมว่าได้เห็นมุมมองใช้คำว่าเห็นมุมมองมากขึ้นครับมุมมองของตัวละครมุมมองของการทำงาน
อืม อืม
หรือว่า มุมมองในเรื่องต่างๆของชีวิตก็เยอะขึ้นมากๆเลยครับ ครับมุมมองเนี่ยมีมุมมองมองอยู่
ยาอมเข้าได้นะคะ
เขาบอกว่าใช
ใช่เออจริงๆมันได้เห็นมุมมองเยอะเลยครับเพราะเหมือนแบบประสบการณ์ที่โตขึ้นความความเข้มข้นของการทำงานที่มันมันมากขึ้นด้วยครับ
่ เราเราเราได้เห็นมุมมองของการแสดงอย่างที่อัพโหลดบอกไปกว้างขึ้นแล้วเข้าใจเข้าใจมากขึ้นได้เห็น
อืม
วิธีคิดของมนุษย์จริงๆ บางทีเราคิดเป็นละครอะ
อืม
อืม
บางทีเราคิดไปอ่ะแต่เรื่องนี้มันเบียวมันละครจริงแต่ว่าวิธีคิดมันมนุษย์นะ
ใช่
มันแค่ express ออกมาให้ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
อย่างเราเรา react กันรายวันน่ะใครก็จะมาดูอ่ะนี่มันต้องสนุกต้องเข้มข้นน่ะ
อืม
มันก็เลยจะแบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเหมือนประมาณว่า เมื่อกี้จะพูดอะไรแล้วลืมเลย ลืม
อืมเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เอาวาบวาบหนึ่งสองสาม
เห็นไหมล่ะ เหมือนประมาณว่า
อ่า
ไปกันต่อดีกว่าลืมละมันลืมอ่ะเมื่อกี้อยู่ๆก็ลืม
ไปกันต่อนะ
ครับ
ถ้าคิดขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ค่อยฟุบขึ้นมาเลยนะลูกพี่ไม่ว่าอะไร
อืม
เออ
เดี๋ยวมันเหมือนจะมาแล้ว
เหมือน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 ประมาณว่ามุมมองของมุมมองของแบบว่าตัวละครจริงๆมันมีวิธีมากกว่านั้น
อ่า
อ่าจริงๆแบบเอ้ยอาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ในการที่จะไปสู่ objective ในซีนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าโอเคคิดออกแล้ว
อ่าสุดยอด
เออก็คือว่ามันประมาณ <laughs>
พี่ช่วยแล้วนะเนี่ย
เออมันมาแล้วมันมาแล้วก็คือ หายไป <laughs> อ๋อ คือเหมือนเวลาเราแสดงเรื่องนี้อะครับบางทีการที่เราแสดงอ่ะไม่จำเป็นต้องคิดว่าเราแสดง
ใช่บางทีการรักกันไม่จำเป็นต้องมานั่งบอกรักกันให้คนดูทำแค่นี้คนก็ดูว่ารักกัน
ใช่ครับหรือว่าแม้กระทั่งแบบการทำเออนี่คือการเค้นหรือว่าการที่แบบว่าพยายาม
ใช่ไหนเคนดิหนึ่งสองสาม แบบนั้น ยังไงก็ฝากซีรีส์ Century of Love ด้วยนะครับผมก็ใกล้แล้วนะครับผมใกล้จะจบแล้วนะครับก็สามารถมาดูกันได้นะครับพุธพฤหัสนะครับผมเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่มนะครับใครที่เพิ่งโดนตกเข้ามาหรือว่าใครที่เพิ่งตามกันเข้ามาเนาะอาจจะเห็นจาก TikTok ก็ดี Facebook ก็ดีหรือว่าเป็นตามข่าวก็ดีนะสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับที่ Netflix นะครับไม่รู้จักว่า Netflix คืออะไรไปถามลูกถามหลานได้เลยบอกว่าเปิดไอ้ Netflix ให้ยายดูหน่อยไปเปิด Netflix ให้ดูหน่อย ไปเปิดได้เลยนะบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอน
ครับ